สะพานตรงนี้นะครับจะเป็นสะพานที่ต่อหม้อที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ ที่ผมขับผ่านมานะครับ วันนี้ผมไม่แวะนะครับ ที่จุดนี้ผมจะไปแวะที่จุดข้างบนนะครับ
ใส่นี่ใส่อ้วนนี่ใส่กรอบ
ไส้อั่ว
จ้ะ
เอาไส้อั่ว เอาน้ำขวดไงกับขวด
จ้ะ
ขวดเท่าไหร่
วันละยี่สิบจ้ะ
อ่ะ
วันนี้
ขวดนะ
อันนี้เลยสั่นไข่เอาปะ
โอ้กินบดบด
กินแล้วปะ คนเดียวมันวะ
คนเดียว ครับผมอันนี้ขนมจีนป่ะนะครับเนี่ย อ๋อ ครับผม สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิป ขึ้นเขานะครับจะไปที่ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ก็ จะขึ้นไปในช่วงเวลาเย็นนะครับช่วงเย็นๆนะครับผมก็ จะพาเพื่อนๆนะครับชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ ตาม ทางที่จะขึ้นไปนะครับ นะครับ นี่เป็นทางขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นทางลงนะครับ ทางลงเขามาจากน้ำหนาวเพื่อที่เพื่อที่จะไปอำเภอหล่มสักนะครับ นี่มี <laughs> คนมาตัดไม้ด้วยนะครับ มาตัดไม้ไปทำสวนยามั้งครับหรือว่าไปทำอะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผม ขึ้นไปช้าเดี๋ยวกลัวช้างนะครับ ช้างที่ เขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ จะออกมา เดิน ตาม ไหล่ทางนะครับ เดี๋ยวเรา ต้องรีบขึ้นไปนะครับ ขณะนี้ก็จะประมาณประมาณเกือบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ รถก็มีวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ แต่ว่าเราก็ต้องทำเวลานะครับ เพื่อที่จะ ขึ้นไปให้ทัน ก่อน ทุ่มหนึ่งนะครับ เป็น บรรยากาศของธรรมชาติ ที่ ทางขึ้น ไปที่อุทยานแห่งชาติ น้ำหนาวนะครับ ก็จะผ่านสะพานห้วยตองนะครับ แล้วก็ ผ่านจุดชมวิวนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เอามอเตอร์ไซค์มานะครับ <laughs> มันจะได้จอดหาถ่ายอะไรได้ง่ายๆนะครับ ชมทิวทัศน์อีกหนึ่งกิโลนะครับ ก็น่าจะเป็นสะพานห้วยตองนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปนี่ก็จะแวะนะครับ แวะ ที่จุดชมวิวข้างบนนะครับ เพราะว่า ผมจะต้อง ซื้อกับข้าวนะครับ ขึ้นไปด้วยนะครับ เผื่อข้างบนไม่มีขายนะครับ ผมก็เตรียมข้าวเตรียมอะไรมา เรียบร้อยนะครับ นี่ยังไม่ถึงสะพานห้วยตองนะครับ อากาศก็เริ่ม อากาศก็เริ่มที่จะเย็นแล้วนะครับ นี่ก็ถึงสะพานห้วยตองนะครับเปิดประตูสู่อีสานนะครับไม่มี เดี๋ยวดูอะไรกินก่อนครับ จะมีอะไรกินหรือเปล่านะครับ ดูก่อน ว้าว จุดขายของฝาก ครับผม <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่า ก็จะไป ข้างบนก็น่าจะมีขายนะครับตรงนี้น่าจะเหลือน้อยแล้ว แล้วนี่ก็จะเป็นสะพานห้วยตองนะครับ สะพานตรงนี้นะครับจะเป็นสะพานที่ต่อหม้อที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ ที่ผมขับผ่านมานะครับ วันนี้ผมไม่แวะนะครับที่จุดนี้ผมจะไปแวะที่จุดข้างบนนะครับ นี่ครับ ก็ หลังจากที่กลับจากกรุงเทพนะครับ ก็มา ทำคลิปนะครับที่ บ้านนะครับก็ อยากอยากให้เพื่อนๆนะครับเห็นบรรยากาศ ที่เพื่อนๆ ไม่เคยสัมผัสนะครับ ในกรุงเทพเห็นมาเยอะแล้วนะครับมาดูที่ตามป่าตามเขาบ้างนะครับชมธรรมชาติ ทิวทัศน์ตาม หลืบเขานะครับ นี่ครับก็จะมี นี่เป็นรถขอนแก่นหล่มสักนะครับเป็นรถทัวร์ วิ่งจากขอนแก่นมาหล่มสักนะครับ นี่อากาศเริ่มจะเย็นแล้วนะครับ โอ้ยอากาศเย็นมากนะครับ อากาศเย็นมากๆนี่ขนาดยังไม่ไปถึงน้ำหนาวเลยนะครับ อากาศเย็นมากๆเลย นี่ถนนเขาก็รู้สึกว่าเขาจะ เทใหม่นะครับราดยางใหม่นะครับ เห็นอะไรก็ จะจอดถ่ายนะครับอะไรที่น่าถ่ายนะครับ ว้าว นะครับมีรถบรรทุกด้วยนะครับ รถบรรทุกขนรถบรรทุกนะครับ อากาศเริ่มจะเย็นแล้วครับ จะขึ้นไปทันร้านขายของหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เขาจะปิดกันหรือยัง ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ชมบรรยากาศการเดินทางของผมนะครับในทริปนี้นะครับทริป กางเต็นท์ที่อุทยานน้ำหนาวนะครับเดินทางด้วย มอเตอร์ไซค์นะครับ จอดพักแป๊บหนึ่งนะครับ บรรยากาศกำลังดีแล้วครับช่วงนี้ นี่จะเป็นทางขึ้นตลอดเลยนะครับ น่าจะถึงจุดน่าจะถึงจุดชมวิวแล้วนะใช่ อ่าใช่ครับ ถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ เดี๋ยวพักที่จุดชมวิวก่อนนะครับ ว้าว เดี๋ยว นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับอยู่ที่จุดชมวิวก่อนขึ้นถึงผาแดงนะครับ รู้สึกว่าทำใหม่นะครับตรงนี้ ทำใหม่ โอเคครับเดี๋ยวดูก่อนครับมีอะไรกินหรือเปล่านะครับ ร้านค้าก็มีกันเยอะนะครับ นี่ผมมาช่วงหลัง ปีใหม่นะครับ เนื้อทุบนะ ไส้กรอกเท่าไหร่ครับเนี่ย
อะไรนะ
ไส้กรอกอะ
อันละยี่สิบบาทสามอันห้าสิบจ้ะ
อันยี่สิบบาทสามอัน ห้าสิบ
จ้ะอันนี้ใส่อัวคู่กัน
ละอืม อีก แล้วเนื้อทุบมีบ่เนี่ย
จ้ะเนื้อทุกจ้ะ
เท่า
มันจะขีดจ้ะ
เพราะไอ้เส้นไอ้ไข่จังเลย
ขีดละร้อยจ้ะ
จุดนั้นร้อย อืม แล้วใจ
ใช้ไม่ละหกสิบบาท
สิบบาท <coughs> โอ้ โอ้นี่สาม ไอ้ไส้กรอก
ใส่นี่ใส่อ้วนนี่ใส่กรอบ
ไส้อั่ว
จ้ะ
เอาไส้อั่ว สามอัน
สามนะ
ครับ ปีใหม่ขายดีป่ะครับนี่
จ้ะเรื่อยๆจ้ะ
เลยเลย ขึ้นไปน้ำหนาวนี่อีกจากนาทีใช่ไหม
น้ำหนาวอ่ะ
ครับ
โอ้
อุทยานนะ
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว นอนคุณบ่จ้ะ
ไปกางเต็นท์ครับ
โอ้จ้ะ
กางเต็นท์ เฮ็ดคลิปนะ ช่อง YouTube
ช่องไหนล่ะ
ตั้มพากินพาเที่ยวครับ แต่ก่อนผมก็ขึ้นมาขายซอยที่ซ้ายผมแต่ก่อน ครับ หั่นส้มบ่ครับ ส้มเนี่ยส้มหมู
จ้ะ
เท่าไหร่ครับ
ฮะข้าวเหนียวเอาบ่
ข้าวเหนียวครับ ใครเราใครเดี๋ยวห้าบาทเดี๋ยวครับ ใคร
ให้สามใบยี่สิบจ้ะ
สามใบยี่สิบ
จ้ะ
ใครเข้าเนาะ ดีป่ะ เอา แล้วน้ำมีบ่
น้ำนี่จ้ะน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเอ๊ะที่น้ำหนาวมีบ่ฮะ อุทยาน
เมื่อนั้นให้เจ้าก็มาซื้อไปเด้จักเขาจักน้ำจักสารพัด
เหรอ
มันทำมาแหละกะบ่ค่อยมีอะสั่นมีแต่เต่าเขาเอาเต่าให้
เหรอ มีแต่เต่าย่างอย่างเดียว
กับแก๊ส จ้า
<laughs>
แลนมาซื้อนี่แหละ
อืม เอาน้ำขวดใหญ่กับขวด
จ้า
ขวดเท่าไหร่
วันละยี่สิบจ้า
อ่ะ ขวดหนึ่ง
อันนี้เลยสั่นใครเอาบ่
โอ้กินบดบด
กินเบิดบ่ คนเดียวมันบ่
<laughs> คนเดียว คนได้เอาไห่ขึ้นมานำเลยนี่
จ้า
เออ
จ้องเอาอันอันนั้นมาให้ลูกเนี่ย
เอสเอ็มเอสแดงอะ บุหรี่ ไปตลาดอีกเหรอ
นี่มูนักท่องเที่ยวนี่เบิดแล้วมั้งนี่
แล้วมันก็มีมาเรื่อยๆ
มีมาเรื่อย
มันก็ไอ้คนที่เขาไม่ได้ทำราชการเขาก็มาเที่ยว
ๆแล้ว
ไอ้นั้นไอ้ไอ้ที่คนกรุงเทพเนี่ย
อ๋อ หมด
เขาได้หยุดปีใหม่เขาก็มาเดี๋ยว
อ๋อเอากลับมาเนาะ
ไอ้อันนี้ทางคนทางอื่นเขาก็ได้หยุดเขาก็มาเรื่อยอ่ะ
อ๋อครับ
เขาก็มากันเรื่อย
ช่อง YouTube บ่ครับ ช่องไหนเนาะ
ตั้มพากินพาเที่ยวครับ
บ่
ครับ
เป็นของที่จังหวัดดีกว่า
ฮะ
ที่จังหวัดดีกว่า
ผมก็เฮ็ดสบู่นี่นะ
ฮะ
ผมก็อยู่เฮ็ดสบู่นี่นะ
บ่
แต่ก่อนผมเฮ็ดอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
เฮ็ดอยู่ในกรุงเทพ
บ่บ่สำเนียงคล้ายๆของอันนั้น ตลอดตอนตัวของอ่านครพนมนะ
อ๋อ
สำเนียงเลยไม่ได้อย่างเนี้ย
<laughs>
เราคอยติดตามตลอดเดี๋ยวต้องพาไปกินพาไปเที่ยวเดี๋ยวเลาะโค้งเนี่ยอย่างเนี้ย
ห้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบห้าบาทจ้ะ คือไปนอนน้ำหนาวแล้ววะ กูเพชรบูรณ์แล้วว่า บ่บ่เคยไปจักเทื่อบ่
เคยครับ เคย ไปไหว้ พระสิไปไหว้พระเจ้าผาแดงนำ
โอ้ จ้าจ้าเป็นอาหารตามสั่งมีนะจ้าเป็นส้มตำไก่ย่างมีจ้า
วันนี้เขาอยากจัดงานอยู่เขาอยากบ่นปลาเมื่อนี้แค่สี่สี่คนแน่นเลยเป็นคนเที่ยงมัน
มื้อนี้เหรอ
เออเขาอยากได้อบตได้พยาบาลได้กำนันเนี่ย เขาอยากมาบ่นออกมาล้ำซิ่งกันยังมาแต่เศร้า
อ๋อ อ๋อ
แน่นเลยล่ะ
อยู่พระเจ้าผาแดงเนี่ย
ครับผม มันมาบ่นบานเนี่ยเขาอยากได้
อ๋อ ครับผม อันนี้ขนมจีนป่ะนะครับเนี่ย
ครับผมขนมจีนสมเก่าครับ
อ๋อ ครับผม เดี๋ยวไปแล้วครับ จุดชมวิวเขาปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะมีอยู่สามที่นะครับ บนจุดชมวิวนะครับ นี่ครับ ก็มีหลายมุมนะครับ ให้เราเลือกชมนะครับ วิว ธรรมชาติตาม ทิวเขานะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ใครมาเที่ยวก็รักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ เพื่อ การท่องเที่ยวของบ้านเรานะครับผม นี่ ชมบรรยากาศครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ